โดมินิค โซบอสไล มิดฟิลด์พลัง 500 แรงม้า 800 นิวตันเมตร ไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบเทียบกับพลังงานของเจ้าหมอนี่ คนอะไรพลังงานเหมือนติดทวินเทอร์โบ แถมรูปหล่อระดับพระเอกเลยทีเดียว ถ้ามาเดินห้างบ้านเราสาวๆได้กรี๊ดสลบแน่ การมาของโซบอสไลคุ้มค่าเหลือเกิน กับเงินที่ลิเวอร์พูลจ่ายไป เขามาจากลีกเยอรมัน บุนเดสลีกา แต่เหมือนเขาเล่นอยู่พรีเมียร์ลีกมา 2 หรือ 3 ปีแล้ว เขาได้เล่นปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลก็จริง แต่มันจะมีนักเตะสักกี่คนที่ย้ายจากต่างลีก มาเล่นในพรีเมียร์ลีก แล้วลงเล่นได้เลยตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาล โดยไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย โดมินิค โซบอสไลชายที่เกิดมาเพื่อเล่นให้ลิเวอร์พูลโดยแท้ เขาปฏิเสธทีมที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีก อย่างนิวคาสเซิล หรือแม้กระทั่งไลป์ซิกต้นสังกัดของเขา ก็ได้เล่นในถ้วยใบนี้เช่นกัน แต่เขาตอบรับทันทีที่เจอร์เก้นคล็อป ติดต่อเข้าไป และลิเวอร์พูลก็พร้อมทุ่มเงิน 70 ล้านยูโรเพื่อฉีกสัญญาของเขา นี่คือนักเตะที่เลือกลิเวอร์พูล ทีมที่ได้เล่นแค่ยูโรปาลีก มันคือมนต์ขลังของแอนฟิลด์ ประวัติศาสตร์อันยาวนานของลิเวอร์พูล และมนต์เสน่ห์ของเจอร์เก้นคล็อป ที่มีนักเตะมากมายที่อยากจะเล่นให้กับเขา การเข้ามาของโซบอสไล มันยกระดับการเล่นของแผงมิดฟิลด์หงแดงทันที แค่นัดแรกที่เขาลงสนาม เขาก็สร้างความแตกต่าง เขาทำให้แฟนหงส์ต้องคิดถึงสตีเวนเจอร์ราร์ด เป็นเวลาเกือบ10 ปีที่เจอร์ราร์ดจากไป แฟนหงส์ก็ไม่เคยได้เห็นสไตล์การเล่นที่ดุดัน ทุ่มเท วิ่งขึ้นลงตลอดทั้งเกม 90 นาที เต็มไปด้วยพลังงาน วิ่งได้ไม่มีหมดของนักเตะเบอร์ 8 หงแดง การลงสนามแค่เกมแรกของโซบอสไล เขาก็เข้าไปนั่งอยู่ในใจของเดอะคอปแล้ว ด้วยการเล่นที่ทุ่มเท ดุดัน วิ่งได้ทั่วสนาม ทั้งเกมรับและเกมลุก เกมรับก็วิ่งไล่ตัดบอล แย่งบอลกลับมาครอง ไล่บีบ ไล่เพส แต่แดนบนยันแดนหลัง ช่วยแนวรับได้เป็นอย่างดี เกมลุกดุดัน กระชากลากเลื้อย พาบอลขึ้นหน้า เปลี่ยนจากรับเป็นลุก ได้อย่างรวดเร็ว จ่ายบอลได้แม่นยำฉลาด ทั้งบอลสั้นและบอลยาว ทะลุช่อง การวางบอลข้ามฟาก หรือการวางบอลยาวเข้ากรอบเขตโทษ อย่างในเกมที่เจอกับเวสต์แฮม เขาตักบอลข้ามแนวหลังให้เคอร์ติสโจนเข้าทำ เสียดายที่เป็นลูกล้ำหน้า ไม่งั้นจะเป็นแอสซิสต์ที่สวยอีกลูกหนึ่งทีเดียว และเขายังมีลูกยิงไกลนอกกรอบเขตโทษ ที่หนักหน่วงเฉียบคม ในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าเขาก็ยิงประตูสุดสวยให้ลิเวอร์พูล และเป็นประตูแรกของเขาในเครื่องแบบหงส์แดง และมันจะมีอีกหลายประตูตามมาแน่นอน เขายังมีการเปิดลูกนิ่งที่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ทั้งฟรีคิกและเตะมุม เขายังมีความเป็นผู้นำสูงอีกด้วย เห็นได้จากที่เขาได้เป็นกัปตันทีมชาติฮังการีในวัยแค่ 22 ปีเท่านั้น เขาลงเล่นให้หงส์แดงไปแล้ว 6 เกมในลีก และ 1 เกมยูโรปาลีก เพียงแค่ 6-7 เกมที่เขาลงเล่น เขาสร้างเขาทำอะไรมากมายในสนามต่อหน้าเดอะคอปทั้งแอนฟิลด์ แฟนบอลทุกคนในสนาม เวลาที่เขาได้บอลและควบตะบึงขึ้นหน้า ทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจกับลีลาชั้นเชิงของเขา ที่จะลากจี้เข้าหาแนวรับของคู่แข่ง หากสบโอกาสมีช่องให้เขาได้สับไก่ เขาจะไม่ปล่อยมันไปแน่นอน หากไม่สบโอกาส เราก็จะได้เห็นการจ่ายบอลสั้นและเปิดบอลยาวสวยๆจากเขา นี่คือนักเตะที่คู่ควรกับเบอร์ 8 ของหงส์แดง ที่ไม่มีใครคู่ควรและใกล้เคียงมานานนับ10 ปี เพราะมันคือเบอร์ 8 ของตำนานกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ของหงส์แดง ที่เขาสร้างมาตรฐานเอาไว้สูงเหลือเกิน จากวันที่เขาจากไปนับ10 ปี ในวันนี้หงส์แดงได้ค้นพบตัวแทนที่คู่ควรจะสืบทอดตำนานเบอร์ 8 โดมินิค โซบอสไล เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคู่ควรและสมควรจะสืบทอดเบอร์ 8 ของตำนานกัปตันผู้ทิ้งไว้ให้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณและสวัสดีครับ